ไปหรือยังสวัสดีค่ะ มาดามจินพากินพาทำมาแล้วค่ะ วันนี้เสียงแหบๆค่ะเป็นหวัดค่ะ ฝนตกหลายเป็นหวัด เป็นจังไดน้อสบายดีบ่คะ ฝนตกมื้อนี้ เพิ่งเช้ามาหันนี่ค่ะฝนก็ดี เฮ็ดหยังอยู่น้อพี่น้องน้อ ทำอะไรอยู่คะ โอ้ยเจ็บคอเลยค่ะเป็นหวัดค่ะ ว่าสิบ่คืนดอก หายไปหลายมื้อแล้วคิดฮอด คิดถึงทุกคนนะคะ สิมาอีกแล้วค่ะฝน ขึ้นมาอีกแล้ว ฮ้อนๆ โอ้ยเจ็บคอหลายพี่น้องเอ้ย ได้กินแต่น้ำอุ่นค่ะมื้อนี้ บ่ได้กินน้ำเย็นเลยมื้อนี้ แค่แน่แต่บ่ไอค่ะเจ็บคอซื่อๆยังย้านเป็นโควิดอยู่ รักษาสุขภาพด้วยค่ะทุกคนเลยค่ะเป็นห่วงค่ะ โอ้ยฮ้อนหลายพี่น้องฝนตกแล้วก็ยังฮ้อนเอาอยู่ ผมติดแขน สวัสดีค่ะ เหงื่อแตกแล้วพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อน เมื่อวานนี่ก็ไปเยี่ยมค่ะไปหลังบ้าน ไปตอบ ไปเยี่ยมบ้านผู้นั้นผู้นี้ค่ะเมื่อวานนี่ ก็สิแล้วโดนเติบค่ะ ไปทักทายเพื่อนๆ เสียงกบเขียดฮ้องค่ะ ฝนตกแล้ว เสียงกบเสียงเขียดค่ะอยู่นำบ้านนอกค่ะ ร้อนมากๆเลยได้หยังกินแลงน้อพี่น้องน้อ ได้หยังกินแลง เสียงแหบขนาดค่ะว่ามันขึ้นลำ สิรอดบ่มื้อนี้เสียง คือบ่มีเสียงละปะเทือนี่ ไม่มีเสียงเลย ฝนตกอยู่เบิดมื้อค่ะมื้อนี้ ฝนตกลินลิน เมื่อวานนี่ตกแห้งเมื่อวานนี้ แค่แน่เขา มีได้มีแห้งในฝนตกลงมา เขาเหลืองเบิดละค่ะเขา จะสิโตนแค่แน่ฝนตกลงมาใส่ ตกมานี่หลายมื้อแล้วค่ะ แต่ว่าตกบ่แห้ง ปวดหลัง นั่งหลายก็ปวดหลังค่ะ ได้หยังกับข้าวแลงน้อพี่น้องน้อ 6 โมงกว่าแล้ว พารวยพาเพลินสวัสดีครับสวัสดีค่ะ กำลังขึ้นค่ะกำลังขึ้น มื้อนี้เสียงสิแหบๆเนี่ยค่ะมื้อนี้เป็นหวัดค่ะ เสียงบ่ดังปานใดมื้อนี้เป็นหวัด ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่นะคะเป็นหวัดค่ะ ได้หยังน้อค่ะกับข้าวแลงเนาะ พารวยพาเพลิน สู้ๆค่ะ เสียงแหบเลยค่ะจักสิสู้ส่ำใดละมื้อนี้ สงสัยสิขึ้นมาแป๊บหนึ่ง ฝนตกบ่คะอยู่บ้านฝนตกบ่ อยู่บ้านฝนตกไหม โอ้ ได้ลาบเป็นตาแซ่บเลยค่ะ ลาบครับ พารวยพาเพลินมันวะ <coughs> ไอคอกๆ เหรอคะ I love you แล้ว ตกบ่คะ ฝนตกบ่ ตกแฮงอยู่บ่คะ แซ่บอยู่ครับ เพิ่นว่า พายุเข้าค่ะ พายุโซนร้อน ปรับแสง พายุโซนร้อน สัญญาณก็บ่ค่อยมีแหม สิรอดอยู่บ่นี่ ทั้งเสียงทั้งสัญญาณ พารวยพาเพลิน แซ่บอยู่ค่ะ เพิ่นกินกับลาบเพิ่นว่า ลาบก็แซ่บแล้วค่ะ ลาบ ลาบน้ำตก ลาบลอยเลือด แซ่บๆ ขมๆ ค่ะ โอ้ย เสียงบ่ไหวเลยค่ะ เสียงมื้อนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เสียงบ่ไหว เดี๋ยวเอาไว้มื้อหลังก่อนค่ะ มื้อนี้ขอโตก่อนค่ะ เสียงแหบแฮงค่ะ บ่ไหวแล้วเสียง เริ่มบ่ไหวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ มื้อนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มีความสุขทุกคนนะคะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ